สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะ วันนี้มีบ้านสวยๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยค่ะ เป็นบ้าน3หลัง บนเนื้อที่ 200 ตารางวา หลังแรกเป็นห้องโถงใหญ่ มี1ห้องน้ำและแอร์1ตัวค่ะ หลังที่2 3ห้องนอน 2ห้องน้ำ 1ห้องครัวค่ะ และหลังที่3 1ห้องนอน 1ห้องน้ำ และ 1ห้องครัวค่ะ บ้านมีกล้องวงจรปิด 4 ตัว ประตูรั้วรีโมทคอนโทรล ไฟฟ้า 3 เฟสค่ะ อยู่ห่างจากถนนเลยอุดรแค่ 500 เมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนศรีสงครามวิทยา ตลาดลอตเตอรี่ ปั๊มน้ำมันปตท. เซเว่นอีเลฟเว่น KFC แหล่งของกินของใช้ค่ะคุณผู้ชม ขาย 2,990,000 บาท สนใจสอบถามคุณเฟิร์นเจ้าของได้โดยตรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ติดตามช่องเรานะคะ ขอบคุณค่ะ